สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมวุฒิออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมรถมินิบัสนะครับ อีซูซุ NPR 150 นะครับ ของบริษัทสุมนกรุ๊ปนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นคัสซีบรรทุกของ NPR 150 นะครับ ยี่ห้อ ISUZU นะครับ โดยครอบตัวถังนะครับ เป็นมินิบัสนะครับ เป็นผลงานการต่อจากอู่จงเจริญบัสบ้านโป่งนะครับ จำนวนที่นั่งก็ 20 ที่นั่งนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เล็กกระทันรัดนะครับ เหมาะสำหรับกรุ๊ปทัวร์เล็กๆนะครับ นี่ก็เป็นคัสซีนะครับ คัสซีบรรทุกนะครับ 6 ล้อบรรทุกนะครับ NPR 150 นะครับของ ISUZU นะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ โดยจะใช้เครื่องยนต์ ISUZU นะครับ ระบบ Super Common Rail นะครับ ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้านะครับ ก็ถือว่า แรงหายห่วงนะครับ สำหรับรถขนาดนี้นะครับ กระทะล้อก็จะเป็นขอบ 16 นะครับ จะใช้ยางขนาด 7.5 นะครับ เดี๋ยวจะพาชมการตกแต่งภายนอกกันก่อนนะครับ เป็นผลงานกันต่อจากจงเจริญบัสบ้านโป่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมการตกแต่งภายในกันนะครับ ไปชมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับรถมินิบัส 20 ที่นั่งนะครับ สำหรับเพดานนะครับก็จะเล่นลายเล่นสีนะครับ ให้สีสันสวยงามนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับ สำหรับประตูนะครับก็จะใช้รีโมทนะครับในการเปิดปิดนะครับ สำหรับเบาะนั่งนะครับ ก็จะแต่งด้วย 2-1 นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น2ที่นั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น1ที่นั่งนะครับ สำหรับเบาะก็จะตกแต่งด้วยหนังโทนสีน้ำตาลนะครับ หัวจ่ายแอร์นะครับก็จะมีไฟไว้ส่องสว่างนะครับ สำหรับพื้นที่ของพนักงานขับรถนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นของ ISUZU NPR 150 นะครับ มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ รถมินิบัสไซส์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับงานกรุ๊ปทัวร์เล็กๆนะครับ ไกลๆไปได้หมดนะครับ ซอกซอยก็เข้าได้นะครับสำหรับรถขนาดนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมให้การติดตามกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ